สวัสดีครับ ส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano นะครับเป็น RARENIUM นะครับเป็นขนาดรอกเบอร์ สี่พัน FB นะครับตัวนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ มีเฟืองสึกหรอบ้างตามอายุการใช้งานนะครับแต่ก็ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับเดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรก knob ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นบูทหนึ่งลูกแล้วก็ลูกปืนหนึ่งลูกนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแขนมือหมุนนะครับ จุดต่อมาระบบผ้าเบรกนะเป็นเบรกสักหลาดนะผ้าเบรกเริ่มเป็น ขุยๆและยุ่ยนะครับแต่ก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะครับใส่จาระบี smooth แดกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตรงผ้าเบรกนะครับ ส่วนสัญญาณเสียงดังปกติดีนะครับ จุดต่อมาลูกปืนใน roller มีหนึ่งลูกนะครับลูกปืนยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับตรงจุดนี้ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกแขนขวาเป็นระบบสปริงโชคนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับชุดใต้กงใต้กาดนะครับใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ จุดต่อมาระบบการตีกลับนะครับลูกปืนวันเวย์อยู่สภาพใช้งานได้ปกติดีนะครับ จุดต่อมาระบบเฟืองขับนะครับเฟือง pinion เฟืองไดนะครับเฟือง pinion มาทีแรกมีตะกรันเกาะที่เฟืองค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมขึ้นรูปเฟืองให้ดูนะครับส่วนเฟืองไดนะครับมีหน้าเฟืองนะครับเริ่มสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ยังหมุนใช้งานได้ปกติดีนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปเฟืองให้ดูนะครับตัวนี้ safety pan ของ DEUTHLON นะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ เกาะเฟืองดีมากนะครับเป็นผงเซรามิกนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูป จาระบีให้ดูนะครับ ส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับหมุนเนียนดี ดีนะครับ จุดต่อมาระบบการทำงานของ ชุดเฟืองขับเฟืองตัวหนอนเขาไฟนะครับแล้วก็ ชุดเฟืองหัวเฟืองขับเฟืองตัวหนอนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเป็นคลิปวิดีโอการทำงานให้ดูนะครับ ใส่ของเหลวให้เรียบร้อย เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ